โอเคครับอ่าเอ่อส่วนสุดท้ายนะฮะ ก็จะกลายเป็นเอาที่ไอ พื้นที่ที่เราทำงานตรงเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมแชร์ตัว แคด ก่อน ส่วนสุดท้ายนะฮะก็คือเอาพื้นที่ที่เราทำงานตรงเนี้ยไปใส่ไว้ในพื้นที่โชว์ของเอ่อ xref ที่เป็นตัว title จำได้ใช่ไหมครับ คราวนี้ xref ที่เป็นตัว title เนี่ยเอ่อเราก็จะทำคล้ายๆกับตัว เราก็จะทำคล้ายๆกับตัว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 แผ่นนะครับ ก็คือเอ่อเดี๋ยวเราจะทำให้มันกลายเป็น x reference ที่เป็น background ไม่มีการเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็เอาแต่ละแต่ละพื้นที่ตรงเนี้ยนะฮะแต่ละพื้นที่ตรงเนี้ยไปลงอยู่ในพื้นที่ทำงานนะครับ โดยทำแบบนี้ฮะ เอ่อไปที่มุมล่างของแท็บ อันนี้ก่อนนะ มุมล่างของแท็บตรงนี้นะ อ่ามันจะมีคำว่า layout หนึ่ง layout สองอะไรพวกเนี้ยคุณกด layout หนึ่งก่อนนะครับ ปึ๊บอ่าคุณจะเห็นพื้นที่ทำงาน คุณจะเห็นพื้นที่กระดาษนะครับ แล้วก็เอ่อตรงนี้ที่ ที่ที่เราวาดนะครับ ให้ดึง f ref มานะครับ ให้ดึง x ref title มาโดยพิมพ์ xr เหมือนเดิมนะฮะ เรียกตัว reference นะครับ xr xref นะ คราวนี้พอ xref มาแล้วใช่ป่ะ ก็ attach เหมือนเดิมเลยนะฮะ คราวนี้ให้ไปดึง title box base นะ อย่างที่บอกนะครับว่าให้ใช้ของผมนะครับที่เป็นตัวใหม่ นะผมผมจะได้recheck ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมก็ open ปึ๊บ คราวนี้มันจะขึ้น scale อะไรไม่รู้ล่ะ คุณก็โอเค นะครับ คราวนี้เขาถามต่อว่าให้ไปไว้ที่จุดไหน อ้างอิงจุดอะไรคุณก็ศูนย์คอมมาศูนย์ คราวนี้ title ที่คุณได้ title ที่ที่คุณได้เนี่ย มันจะอยู่ที่ตรงนี้ นะครับ อันนี้คือ การที่เราทำแล้วเรากำหนดขนาดเนี่ย ครั้งที่แล้วจำได้ว่าที่เรากำหนดขนาดว่าให้กลายเป็นตัว เอ สาม อะแต่ว่าตัวโปรแกรม default เนี่ย มันจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เพราะนั้นเราจะทำอย่างไงล่ะ เราจะนะครับเอ่อล็อก title bar ตัวนี้ก่อนนะครับ เราจะล็อก title bar ตัวนี้ให้กลายเป็น layer plan เหมือนเดิมนะครับ เพราะนั้นคุณก็คลิกตรงนี้ทีหนึ่ง แล้วคุณก็มาเลือกนะครับ อันนี้ผมปิดนะ เพราะว่าเราเข้ามาแล้วนะฮะ เราก็ไปเลือกว่าให้มันกลายเป็น layer plan เอ่อที่เราล็อกเอาไว้อ่า เพราะนั้นตอนนี้ตัวนี้ก็จะไม่ไม่คุณจะทำอะไรไปมันก็เอ่อ ไม่โดนลบละนะครับ เพราะเป็น layer plan ละนะครับ โอเค ผมก็อุ่นใจก่อน ผมก็กลับมาเป็น Layer เออโอ อันนี้ต้องเป็น layer pan อ่า ใช่ แล้วคราวนี้ตัวนี้ก็เป็น layer ศูนย์ตามเรื่องตามราว คราวนี้ผมจะเอ่อ minimize นะครับ ไอตัวพื้นที่ที่เราทำงานตรงนี้ นะครับ ให้ไปอยู่ในพื้นที่ เอ่อที่เราทำงานตรงนี้นะครับ ทำอย่างไรทำอย่างนี้ฮะ ให้ปรับขนาดตรงนี้เราเรียกกันว่า view viewport นะครับ ก็คือพื้นที่พื้นที่เอ่อที่ที่ที่เราดูนี้ คุณดูนี้นะ คุณ double คุณ double click เข้าไป สมมติสมมติว่ามันเป็นนี้นะ คุณ double click เข้าไปเพื่อให้หน้าจอมัน active คุณเห็นป่ะว่าคุณสามารถซูมได้ ไอ้พื้นที่สี่เหลี่ยมตรงเนี้ย ไอ้พื้นที่สี่เหลี่ยมตรงเนี้ยตั้งแต่ตั้งแต่มุมล่างเนี่ยจนถึงมุมมุมตรงนี้เลยเนี่ยเขาเรียกว่า viewport ก็คือเอ่อพื้นที่ทำงานของคุณพื้นที่ที่คุณจะดู แต่ว่าเวลาตอนกระดาษที่เราเซตอะมันอยู่ที่ตรงนี้ เพราะนั้น viewport ของเราอ่ะมันควรจะอยู่ตั้งแต่มุมล่างนี้จนถึงมุมล่างนี้นึกออกป่ะแต่ตอนเนี้ย viewport ของเราอ่ะมันอยู่ลอยอยู่ตรงนี้อยู่ นะครับ เพราะนั้นเราเอ่อจะ set viewport นะครับ โดยทำนี้ฮะคลิกตรงนี้ นะฮะ เราจะปรับเราจะปรับ viewport นะ โอเคนะครับ เราจะย้ายตัว viewport ตรงนี้นะฮะที่ที่ที่เรามองขยายอย่างเงี้ย เพราะนั้นพื้นที่ที่คุณมองได้นะฮะก็คือไอตัว ก็คือไอตัวกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ถูกต้องไหมเพราะนั้น คุณต้องคลิกสีดำตรงนี้ทีหนึ่ง ผม cancel ให้หมดก่อนนะ คลิกสีดำตรงนี้ทีหนึ่ง อ่า ปุ๊บให้มันขึ้นให้มันขึ้นสี่สี่มุมนี้นะ แล้วคุณก็ดึงมุมนี้ลงมาไว้ที่มุมของคุณ ลงมาไว้ที่มุมของคุณตรงนี้ตึ๊กอ่า เพราะนั้นมุมมุม viewpoint ของคุณก็จะลงมา ตรงนี้แล้วนะ พอเดาออกปะ มุมบนตรงนี้ คุณก็ดึงลงมานะครับ ให้อยู่ในโซนกระดาษที่เราเซตเอาไว้ตรงนี้ ฮะที่เราเซตเอาไว้ตรงนี้ จึ๊กอ่า เพราะนั้นณตอนเนี้ยรูปของคุณก็จะอยู่ใน พื้นที่ตรงนี้แล้วนะครับ คุณลองเซตเข้าไปดู เห็นไหม viewpoint มันก็ viewpoint มันก็จะอยู่ในเฟรมของกระดาษตรงนี้ละ นะครับ คราวนี้เราจะเอาไอ้ตัว พื้นที่ตรงนี้ของเราเนี่ยให้ตรงกับขอบตรงนี้ เพราะนั้นมันจะมันตรงมันตรงกับเขาเรียกว่าอะไรนะ ขอบซ้อนขอบอะนะครับ เพราะนั้นพอคุณได้ตรงนี้เสร็จใช่ป่ะ คุณก็เอ่อ ทำนี้ฮะ มาตรงนี้นะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Z คือ zoom นะครับ หลังจากนั้นให้จับที่ตรงนี้ จับที่ตัวบน เอ่อ พิมพ์ E N D โอเค คุณพิมพ์ E N D นะ มันจะบอกจุดเริ่มต้นอยู่ที่ตรงนี้อ่า แล้วจุดสิ้นสุดคุณก็มาอยู่ที่ตรงนี้ ที่คุณ mark จุดเอาไว้ตรงนี้นะ คุณเห็นไหม มันจะเซตพอดีเลย นะฮะ มันจะเซตพอดีเลยนะครับ เอ่อ พอมันเซตพอดีตอนเนี้ยก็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 หมายถึงว่าอะไร โอ๊ยอ่าอันเนี้ย นะครับ เนี่ยก็คือตัวไฟล์ที่เอ่อคุณใช้งานได้แล้วนะครับ เอ่ออันนี้คือของชั้นหนึ่งนะครับ คุณก็สามารถซูมให้มันมาอยู่ในกระดาษที่คุณอยากได้แล้ว เพราะนั้นต่อจากนี้ให้คุณเปลี่ยนตรงนี้นะฮะ ให้คุณเปลี่ยนตรงนี้ rename นะครับ เป็น อี อี ขีดศูนย์หก โอเค นะครับ เอ่อ คราวนี้ คุณลองไปเปิดไฟล์ title box สมมุติว่าพอคุณได้นี้แล้วนะ คุณดูคุณดูนี้นะ เนี่ย ถ้าเกิดคุณจะแก้ไขสมมุตินะ ผมจะแก้ไขข้อมูล พวกนี้ ถ้าสมมติว่าผมทำแยกไฟล์ใช่ป่ะ ผมจะต้องมานั่งแก้ไขทีละแผ่นทีละแผ่น แต่ถ้าสมมุติว่าผมอยากแก้ไขแค่ครั้งเดียว แล้วให้มันไปหมดเลย ก็คือผมมา double click ธรรมดา เปิดไฟล์ title box โอเคป่ะ นะฮะ เอ่อ ผมก็มาเปลี่ยนแค่สมมุติว่าอย่างเงี้ย location จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ผม ต่อเติม ต่อเอ่อ project name ต่อเติมที่อยู่อาศัยคสลคอนกรีตเสริมเหล็กสองชั้น อะไรเงี้ยนะ ผมอยากจะใส่ชื่อเป็นตรงนี้แล้วกัน อ่ะ ผมเปลี่ยน ผมเปลี่ยน des เอ่อ description แค่เดทตรงนี้แล้วกัน นะฮะ เอาง่ายก่อนว่าผมเปลี่ยนเป็น สองศูนย์สองสาม ดูนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับ ปึ๊บ แล้วผมก็กด save ผมเซฟแค่ไฟล์เดียวนะ คุณกลับมาที่ตัว drawing main มันตรงเนี้ยมันจะถามว่าให้ modify หรือเปล่า ถ้า modify คุณก็ reload คุณดูนะฮะ ตอนนี้ ตอนนี้มันยังเป็นตัวใหม่อยู่นะ ตัวเก่าอยู่นะ พอเรากดตรงนี้เข้าไป reload ทีหนึ่งจึ๊ก อ่า แล้วคุณซูมเข้าไปดูวันตรงนี้ เนี่ยคุณเห็นไหม มันจะกลายเป็น สองศูนย์สองสาม แล้ว เพราะนั้นทุกไฟล์ ทุกไฟล์คุณแก้ต้นแบบแค่ครั้งเดียวปุ๊บ ทุกไฟล์จะเอาพื้นที่ตรงนี้ไปใช้งานทั้งหมดเลย นะครับ มันให้มันมันเลยทำให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้น โอเคป่ะ คราวนี้ ไอ้ไฟล์ไอ้ไฟล์เนี่ย ตอนที่เราทำเนี่ย เราจะไม่มีข้อมูลของเอ่อ drawing title หน้าที่ของคุณก็คือ copy นะฮะ copy แล้วมาสร้าง drawing title นะครับ คุณก็อาจจะบอกว่า เอ่อ copy ตรงนี้ นะฮะ ก๊อปตรงนี้ Ctrl C นะครับอ่าตัวตัว C ก็ได้อ่ะ Copy แล้วคุณก็แปะ แล้วคุณก็ดึงมานะฮะหรือถ้าไม่งั้นให้ทำอย่างนี้ฮะเออโอ้เดี๋ยวอ่ะมาที่ข้างนอกนะครับ คราวนี้จะสอนให้คุณใส่ใส่เทคละ คุณก็มาลากจุดตั้งต้นก่อนตรงนี้นะฮะ แล้วคุณก็ใช้ T E X T เห็นนะ มันก็จะขึ้น text ตรงนี้มานะครับ คราวนี้ระดับเลือกจุดเริ่มต้นใส่ขนาดความสูง ความสูงคุณก็อาจจะใส่เอ่อ start point อ่ะ start point ผมอยู่ที่ตรงนี้ ความสูง สองจุดห้า ผมอาจจะใส่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดห้า นะครับผมใส่แค่นี้นะครับ rotate ศูนย์แล้วผมก็พิมพ์ โอเคป่ะนะครับ ผมก็พิมพ์ไปว่า main เอ่อ routing incoming โอเค ตัวใหญ่หมดนะครับเขานิยมใช้ตัวใหญ่กัน main routing นะครับ incoming อ่าปุ๊บ คราวนี้ที่เหลือคุณก็ปรับแต่งตามอัธยาศัยเลยนะคุณก็อาจจะบอกว่าตรงนี้ให้กลายไม่เอ่อสีไม่เอาตาม layer ก็ได้ สีคุณจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะฮะตัวนี้นะ อย่างนี้อ่ะแล้วก็ C ก๊อปลงมานะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น for first for layout plan ปรับแต่งให้สวย ซึ่งไอ้ main routing incoming for first plan เนี่ยมันก็คือตรงนี้ที่คุณเขียน เพราะนั้นคุณเนี่ยที่คุณเขียนเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้นึกออกปะนะฮะเพราะนั้นตรงนี้กับตรงนี้ก็คือต้องเป็นข้อความเดียวกันนะครับโอเค ตัวต่อไปที่ต้องทำนะครับก็ก๊อปตรงนี้มานะฮะแล้วก็เอามาวางไว้ตรงอ่าเป็นแผ่นที่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ เพราะนั้นเป็นแผ่นที่เท่าไหร่ผมก็มาไว้ที่ตรงนี้นะ แล้วผมก็แก้ตรงนี้บอกว่าเป็นขนาด เอ สาม แผ่นที่หกอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าตะกี้นี้เราเซตไว้ที่ อี ศูนย์หก จำได้ใช่ปะนะครับ หรือหรือหรือคุณจะไม่ใช่ เอ สาม ก็ได้ คุณจะพิมพ์ว่าตรงเนี้ย อี อี ขีดศูนย์หก อย่างนี้ก็ได้นะครับอ่าเพราะว่าเราก็โชว์ว่าเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้าของเรานะครับ โอเค นะครับแต่เสร็จแล้ว นะครับ อี ศูนย์หก คุณก็เสร็จแล้วเนี่ยคือหนึ่งไฟล์นะครับ คราวนี้ คุณก็เตรียมทำการปริ้นนะครับอ่ะเปลี่ยนสีหน่อยนึง เปลี่ยนสีหน่อยนึงตรงนี้ เปลี่ยนสีหน่อยนึงก็ได้ นะครับ เอาเป็นสีม่วง โอเค นะฮะ เพราะเดี๋ยวเวลาตอนปริ้นเอ่อเวลาตอนปริ้นมันจะได้แบบมีระดับความเข้มความอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเค ต่อไปไปเซตหน้ากระดาษปริ้นนะครับ เซตหน้ากระดาษปริ้นคุณก็เอ่อ Control P ธรรมดาเลย นะครับ Continue นะครับ คราวนี้มันจะถามว่าเวลาตอนปริ้นให้ปริ้นแบบไหนก็ Continue Plot Single Sheet นะครับปั๊บอ่า คราวนี้ก็มาเซตอย่างนี้ฮะ Printer Plotter เนี่ยนะ Printer หรือ Plotter เนี่ยนะ คุณก็มาเซตไว้เป็น พี ดี เอฟ นะครับ เอ่อ เลือกเป็น ดี ดับเบิลยู จี นะครับ ดี ดับเบิลยู จี to พี ดี เอฟ อ่าจะได้ปริ้นออกมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วเดี๋ยวตอน พี ดี เอฟ ก็ค่อยไปเลือกปรินเตอร์ทีหลังนะครับ มันจะได้ง่าย ไอ เอส โอ นะครับเอ่อกระดาษที่เราเซตเอาไว้เราเซตเป็น เอ่อ เอ สาม เพราะนั้นเอาเป็น full base เอ สาม นะฮะ เราเซตแนวนอนเป็นหลัก โอเค ก็ใช้ตัวนี้ นะครับ มันก็จะเป็นขนาดที่เรา เซตเอาไว้ตั้งแต่ตั้งต้น นะครับ เวลาตอน plot ให้ plot ยังไงนะครับ plot area ให้ไปเลือกเป็น Windows นะครับ พอเลือกเป็น Windows เสร็จแล้วก็เอ่อเลือกที่มุมบนนี้ นะฮะ มุมบนตัวนี้ โอเค จนถึงมุมล่างตัวนี้ที่เราจะพอตจะได้ง่ายจึ๊กอ่า พอมี Windows เลือกเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตรงกับขนาด ขนาดกระดาษแล้วนะครับ คุณก็ไปเลือกตรงนี้ต่อ นะฮะ ตรง Windows ตรงนี้นะ โอ้ย โทษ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  Windows ตรงนี้ อันนี้เลือกไปแล้วนี่ จึ๊ก อ่า Windows ตรงนี้นะฮะ คราวนี้ให้ไปเลือกเอ่อ Center the plot นะครับ คือพูดง่ายๆว่าเวลาตอน plot เนี่ยให้มันอยู่ตรงตรงกลางนะครับ แล้วก็ ติ๊กว่า fit to paper ตรงนี้ โอเคไหม fit to paper แล้วก็เอาออกที่นึง ถ้าถ้าหน่วยมันไม่ได้นะฮะ เราก็ไปปรับหน่วยตรงนี้ แต่ถ้ามันได้แล้วก็โอเค นะครับ ก็ประมาณอย่างนี้นะ นะครับ โอเค เอ่อ ถ้าคุณกดโอเค มันจะออกมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เลย คุณลอง preview ดูก่อน นี่ไง พอคุณ preview ออกมาปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นภาพที่สวยงามแล้วนะครับ หน้าที่ของคุณ escape ออก นอกจาก preview คุณก็กด save นะครับ แล้วก็เอาไฟล์ตรงนี้นะฮะ save แล้วก็ส่งงานให้ผมด้วยนะครับ โอเค ผม เซฟไปก่อน นะครับ ผมเซฟไปก่อน โอเค มันก็จะออกมาเป็นสีสีอย่างนี้ อันนี้คือออกมาในแง่ของสีสีก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเซตว่าถ้าสมมุติว่าจะเป็น gray นะฮะ จะเป็นตัวสีสีเทาทำยังไงนะครับ อ่ะ print นะ แล้วก็ plot style เอาแค่นี้นะ plot style ปึ๊บ แล้วคุณก็มา gray scale ตรงนี้นะครับ โอเค อ๋อ มันต้องมาเลือกใหม่เลยนะครับ เราก็เอ่อเลือกเป็น ดี ดับเบิลยู จี ทู พี ดี เอฟ Layout อันนี้ก็เป็น Windows อ้อเลือกกระดาษยัง เดี๋ยวใหม่นะฮะ ดี ดับเบิลยู ตึ๊บแล้วก็ไม่ใช่ เอ สี่ Full Bit เอ สาม สี่สองศูนย์ Layout เป็น Windows หลังจากนั้นให้เลือก Windows ตรงนี้ จนถึง Windows ตรงนี้อ่าแล้วก็ Center Gray แล้วนะครับ แล้วก็ Fit to Paper นะครับ หลังจากนั้นก็ลอง Preview ดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมเส้นมันก็จะมานะแต่เส้นมันมายังบางอยู่ เดี๋ยวเราจะต้องไปเซตความเข้มความหนาของของตัวเส้นปากกาพวกนี้อีกนะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็ทำเป็นแล้วนะ เพราะนั้นพอคุณได้อันนี้เสร็จอย่าลืมครับว่าตอนเนี้ยที่คุณได้เนี่ยเอ่อมันมันมันแค่ อี อี ศูนย์หก แค่ชั้นหนึ่งนะครับ คุณต้องไปทำแบบเดียวกัน แต่ให้กลายเป็นชั้นสองนะครับ เพราะนั้น layout สองลบทิ้งไป layout สองลบทิ้งไปปึ๊บ แล้วก็ไปก๊อป อี อี ศูนย์หก มาก๊อปเลยนะฮะ Move or copy โอเค Move to end create a copy นะครับ โอเค ผมย้ายมันมาไว้อันหลังนะครับ เพราะนั้นตอนนี้ อี ศูนย์หก เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น อี ศูนย์เจ็ด ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น อี อี ศูนย์เจ็ด เพื่ออะไร เพื่อที่ว่าเดี๋ยวตรงนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นชั้นสองนะครับ ตรงนี้นะ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นชั้นสองจืดจาก first ใช่ป่ะ กลายเป็น second อ่าแล้วก็ ตรงนี้ผมก็ double click เข้าไป นะฮะพอ double click เข้าไปปุ๊บให้มัน ให้มันเข้าไป พื้นที่ข้างในก่อนจืด อ่า ผมก็มาเลือกเป็นฝั่งนี้นะครับ ผมก็ใช้คำสั่งเหมือนเดิมฮะคือ zoom นะครับ แล้วก็ n zoom แล้วก็ n ใส่ขอบเขตให้มันปุ๊บ แล้วผมก็ไป mark จุดแรกอยู่ที่ตรงนี้ จุดสิ้นสุดอยู่ที่ตรงนี้ นี่ไงเขาก็ zoom in ให้ นะครับ แล้วเนี่ยก็คือชั้นสอง นะครับ แล้วก็ save เหมือนเดิมเป็น E ศูนย์ เจ็ด นะครับ แล้วก็เวลาตอนปริ้นใช่ไหมทำไงเหมือนเดิมเลยฮะ Ctrl P นะครับ แล้วก็ทุกอย่างก็ถูกเซต นะครับ ทุกอย่างก็เซตมาเอ่อเป็น Auto เอ่อ ดี ดับเบิลยู จี to พี ดี เอฟ ใช่ไหมแล้วก็ Windows ปุ๊บ แล้วคุณก็มาเลือกขอบเขตที่เราต้องการให้มันปริ้นตรงนี้จนถึงขอบล่างนี้เลยของกระดาษปุ๊บ โอเค มาละนะครับ แล้วก็กระดาษเราก็ต้องเป็น Full Base เอ สาม แบบอย่างนี้ โอเค Center Plot แล้วก็ Fit to Paper อุ่นใจหน่อยนึง นะครับอ่ะ Apply to Layout อุ่นใจหน่อยนึง อ่า ถูกต้อง นะครับ เยี่ยม นะครับ โอเค เรา apply to layout ละ งั้นตัวนี้ก็ก็ก็ล็อกอยู่ใน E ศูนย์ เจ็ด ละต่อ E ศูนย์ หก ผมไม่แน่ใจว่าตะกี้นี้ผม น่าจะยังไม่ได้กด apply มั้ง ใช่ ผมยังไม่ได้กด apply นะครับ ขออนุญาตนะฮะ ผมก็มา เอ่อตรงนี้ แล้วก็ เอ สาม ตรงนี้ เล แล้วก็ Windows เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ฮะ จนถึง ตรงนี้แล้วก็ เอ่อ Center Fit นะครับ แล้วก็ Apply to Layout ก่อน ขอ Preview อ่ะ ได้ละ โอเคครับ ผ่าน นะฮะ อันนี้ก็ cancel ได้ละ ไม่ต้อง print เพราะนั้นเนี่ย ศูนย์หก ผมก็มา ศูนย์เจ็ด ผมก็มานะครับ แล้วก็คุณดูนะ ไอตัวตัวหนังสือเนี่ยก็อยู่ตำแหน่งเดียวกัน บล็อกก็อยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ อันนี้คือวิธีการทำของเขานะครับ แล้วก็เอ่อไอตัวด้านหลัง ตัวด้านหลังตัว title ก็เป็นเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างทุกอย่างก็ก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือจบแล้ว ถ้าเกิดคุณแก้ไขตรงนี้นะเวลาตอนคุณแก้ไขตรงนี้ไอ อี อี ศูนย์ หก กับ อี อี ศูนย์ เจ็ด มันก็จะแก้ไขให้อัตโนมัติ เช่นเดียวกันฮะ ถ้าเกิดคุณไปแก้ไขตัว title bar หรือคุณไปแก้แก้ไข xref นะครับ xref ที่เป็น title bar หรือ xref ที่เป็นเอ่อเอ่อ เป็นแผ่นเป็นแผ่นเนี้ยนะครับ พวกเนี้ยมันก็จะแก้ไขอัตโนมัติให้คุณโดย คุณก็มาคลิกอัปเดตแค่นั้นเองนะครับ ทุกอย่างก็สมบูรณ์แบบนะครับ อันนี้ก็จะจบ part นี้ละนะครับอ่ะลองทำดูนะครับ แล้วส่งไฟล์มาให้ผม recheck นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ